หวัดชลบุรีคือภาคตะวันออกครับมีชลระยองจันทร์ตราดนะครับ ส่วนของพวกพี่เป็นสถานีภาคปฏิบัตินะครับ จะดูแลอยู่สองจังหวัดคือจังหวัดชลบุรีแล้วก็ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่ดูแลอยู่ นะครับสองหมื่นกว่าสองหมื่นห้านะครับ ของชลบุรีนี่อยู่ประมาณหมื่นแปดกว่า นะครับ ของที่นู่นประมาณเจ็ดพันกว่านะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับที่ชื่อดำรงเพียกรรมนะครับ ชื่อเล่นชื่อนายนะครับ อีกคนหนึ่งชื่อ ศิริกุลชื่อเล่นชื่อกุลนะครับ ก็ทางสถานีนะครับพอดีหัวหน้าติดภารกิจ ให้พี่มาแทนนะครับ มาให้ความรู้น้องๆ แล้วก็ ชี้แนะในการปลูกนะครับ ทุกคนเคยปลูกป่าชายเลนหรือยังครับเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
เคยปลูกป่าบกไหมครับ ป่าบก ป่าบกป่าบก
ป่าบกเป็นต้นไม้ธรรมดา
ป่าบกที่เราอยู่บ้านเรานะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยแสดงว่า
ป่าวันแม่หรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ต้นไม้ก็ได้
นะ
ปลูกป่าบกอะ
นะครับ
ปลูกป่าวันแม่
ในความแตกต่างกันระหว่างป่า ชายเลนกับป่าบกมันแตกต่างกันตรงไหนครับ มันแตกต่างกันตรงไหนการปลูก
พื้นกับน้
พื้นกับน้ำก็ถูกต้องครับ อีกอย่างให้อีกอย่าง โคลน และความพิเศษของป่าชายเลนกับความพิเศษของป่าบก ต้นไม้ต่างกันต่างกันลักษณะไหนครับ
ราก ราก
อะไรนะครับ
ราก ราก
ราก อ่า มันเป็นรากยังไงครับ ป่าบกเป็นรากยังไง
รากรากแก้วรากฝอย
ส่วนป่าเลนแล้วครับ
เป็นรากรากเกาะ
ฮะเป็นรากอะไรครับ
ได้มันเกาะยึด กับกับกับโคน
รากก่อเยอะนะครับ ที่น้องมาตอบมาเมื่อกี้ก็ถูกนะครับ ลักษณะเด่นของแต่ละพื้นที่ของแต่ละป่า ป่าบกจะมีรากแก้วรากแขนงใช่ครับ ส่วนป่าเลนนะครับ จะมี หนึ่งนะครับ รากค้ำยัน รากค้ำยันเป็นลักษณะไหนครับพอทราบไหม ค้ำยันคือไม่ให้ล้มถูกต้องนะครับ นะรากพวกนี้รากพวกนี้มันออกมาจากต้นอะไรครับ ต้นไม้พันธุ์ป่าชายเลนของอะไรครับ อ่าโกงกลาง
ต้นแสม
มีโกงกลางอะไรบ้างครับ โกงกลางอะไรบ้างครับ มีโกงกลางอะไรบ้าง
กลางนี่กลาง โครงการจะ
โกงกลางเล็กโกงกลางใหญ่ใช่ไหมครับ ลักษณะแตกต่างกันระหว่างสองพันเนี่ยครับ ถูกต้องครับเล็กกับใหญ่ครับ ลักษณะที่มันแตกต่างกันนะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ลักษณะที่แตกต่างกันครับ
ความสูง
ความสูง คิดว่าพี่ว่าสูงมันน่าจะเท่ากันนะ
ความกว้างลำต้นครับ
ความกว้าง
เอาใหญ่กว่า
ลักษณะเด่นนะครับเดี๋ยวบอกลักษณะเด่นของโกงกลางใบเล็กใบใหญ่หนึ่งใบเล็ก ที่เราจะปลูกนี่คือใบใหญ่นะครับ ใบ สองคือรากนะครับ เราเคยเห็นสุ่มไก่ไหมครับ เคยเห็นสุ่มไก่ไหมสุ่มหาปลาแถวบ้านเรานะ
ครับ
อ่าโกงกลางใบเล็กนะครับเขาจะกางขาออกมาเป็นรากค้ำยันเหมือนสุ่มไก่ นะครับ ส่วนใบใหญ่เขาจะเลื้อย ขนานกับ พื้นน้ำไปนะครับ อยู่ข้างหลังนี่เราก็มีครับใบใหญ่นะครับ นี่ลักษณะเด่นเขาอย่างหนึ่งนะครับ แล้ว ที่เมื่อกี้บอกว่าต้นแสมอ่ะ ต้นแสม มาสู่ป่าเลนยังกลัวเปียกเนาะ อ่าต่อครับต่อต่อ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวยังไงก็ต้องเปียกอยู่แล้วลูก
ต่อนะครับ เมื่อกี้ที่ทางอาจารย์หรือทางน้องเขาบอกว่ามีต้นแสมนะครับ มันมีต้นแสมนะครับแสมนี่เป็นลักษณะเด่นของป่าชายเลนเลยนะครับเป็นไม้เบิกนำที่จะ นำไปสู่หน้าทะเลนะครับ ส่วนที่เป็นไม้โกงกางเนี่ย ไม้โกงกางจะเกิดอยู่ริมปากแม่น้ำนะครับปากแม่น้ำริมลำคลองหรือปากอ่าวนะครับ วันนี้อาจารย์เขาคงจะพาเดินดูหรือเปล่าไม่รู้ ครับถ้าถ้าเสร็จที่นี่เดินดูได้นะครับ ว่าไม้เบิกนำออกไปหน้าทะเลของเรานี่อยู่ข้างหน้านี่เป็นหน้าทะเลนะครับ หน้าอาจารย์บอกว่าหน้าทะเลนะครับหน้าทะเลอ่าวไทย ครับก็ไว้อย่างนี้ทีนี้ ประโยชน์ของแสมนะครับ